ตอนนี้ผมถึงที่ชุมพรเรียบร้อยแล้วนะครับอำเภอแรกที่มาเยือนเลยนะเพื่อนๆก็คือจะเป็นอำเภอปะทิวครับแต่ว่าตอนนี้ที่ผมมาอยู่ตรงนี้คือมันเป็นลานกลางเต็นท์เพื่อนๆแล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้าเนี่ยก็คือลานกลางเต็นท์บ้านเกาะเตียบนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมอยากมามากๆเลยเพื่อนๆตรงนี้เพราะว่าบรรยากาศมันดีมากและเราจะมากางเต็นท์กันตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นแค่ตรงนี้แหละเนี่ยแหละเดี๋ยวคืนนี้เราจะกางเต็นท์กันตรงนี้ครับแล้วตอนเช้าผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปปีนเขาทุ่งยางครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปกางเต็นท์ก่อนเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวแสงมันหมดส่วนเรื่องรีวิวเดี๋ยวผมรีวิวตอนเช้านะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกางเต็นท์กางอะไรก่อนนะครับแล้วก็ จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมจุดบริเวณกางเต็นท์อีกทีนึงบรรยากาศก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่เลยก็คือจะเป็นบรรยากาศแบบริมทะเลนะครับบรรยากาศดีมากและเพื่อนๆเห็นตรงนี้จะเป็นบาร์นะครับมีหมูกระทะนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มบริการนะครับ ก็นั่งฟินๆกันไปนะครับ ส่วนตรงจุดที่เราจะกางเต็นท์ก็ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับมุมมหาชนก็คือใครมาบ้านเกาะเตียบนะครับก็จะมากางกันไอ้เจ้าจุดตรงนี้แหละนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นจุดที่พระอาทิตย์ตกดินนะครับเพื่อนๆสวยมากนะครับแต่ตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปแล้ว บรรยากาศที่นี่มันดีมากเลยครับเพื่อนๆแต่ว่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือเป็นแสงเย็นนะครับมันจะมีพระอาทิตย์ตกอย่างที่ผมบอกแต่ผมไม่รู้ว่าแสงเช้ามันจะเป็นยังไงมันจะสวยขนาดไหนนะครับแต่ผมกางเต็นท์ตรงนี้คือแน่น้ำขึ้นถึงนี่แน่เลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นน่าจะฟินน่าจะฟินน่าจะเหมือนนอนอยู่กลางทะเลเลยนะครับ
หวังว่ามันคงไม่ได้เกยขึ้นไปเยอะใช่ไหมเพราะพี่เขาต่อท่อเอาน้ำออก
ไม่รู้เหมือนกัน แต่คงมันคงไม่ขึ้นมาจนสุดเราเปียกใช่ไหมผมขอตัวไปกางเต็นท์ก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้น้องจิ๊บไปถ่ายเก็บบรรยากาศก่อนนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆดู
เดี๋ยวมีรูปแสงเย็นมาอวดค่ะเพราะคนบางคนถ่ายคลิปไม่ทันแต่ว่าเราเก็บรูปไปเรียบร้อยแล้ว
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
มาเก็บบรรยากาศแสงเย็นให้เพื่อนๆดูนะต้องบอกว่าเรามาถึงคือแบบเย็นมากแล้วแสงเราก็จะได้ประมาณนี้แต่ว่าสัญญาว่าพรุ่งนี้เช้าจะเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าให้เพื่อนๆดูค่ะ เรามาดูกันว่าคืนวันที่สามที่เรานอนเต็นท์ที่บ้านเกาะเตียบเป็นยังไงบ้างเราก็มีเมนูอะไรเด็ดๆแนะนำค่ะส่วนเรื่องค่าบริการกางเต็นท์เดี๋ยวไงเดี๋ยวจิ๊บจะบอกรายละเอียดไว้ให้ด้วยนะคะว่าเขามีอัตราค่าบริการกางเต็นท์อะไรยังไงแล้วก็ที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่แต่ลานกางเต็นท์หรือว่าชายหาดอย่างเดียวนะคะที่นี่เขายังมีเป็นแบบ เหมือนบาร์ริมหาดให้ด้วยเพื่อนๆถ้าเกิดว่าทุกคนไม่อยากมากางเต็นท์ก็สามารถเข้ามานั่งทานอาหารอะไรได้นะคะ ที่นี่ก็จะมีอาหารขายมีบาร์เครื่องดื่มนะคะน่านั่งมากค่ะทุกคนไปคายักเขาก็มีคายักให้บริการด้วยนะคะ จริงๆอยากให้ทุกคนเห็นภาพแสงเย็นแบบเยอะกว่านี้แต่คือเรามาคือ เรามาช้ามากแล้วจริงๆมาแบบ แสงเย็นหมดแล้วร้องไห้หนักมาก แต่คิดว่าแสงเช้าพรุ่งนี้ก็คงสวยไม่แพ้กันค่ะแอบอุ้มมาพักหนึ่งแล้วไปค่ะไปกางเต็นท์กัน
เพื่อนๆครับเมื่อกี้เกิดปัญหาแบบเกิดปัญหารุนแรงมากเลยกำลังระหว่างกางเต็นท์นะครับพอดีเต็นท์มันมีปัญหาครับแล้วเราก็เลยจะต้องไปหาที่นอนกันคืนนี้สรุปเมื่อกี้วิวสวยๆแจ่มๆกะตื่นเช้ามาแบบแจ่มๆเลยสวยๆเลยไม่ได้กางครับ
แต่ทุกคนค่ะขอบอกเลยว่ายังไงต้องกลับมาอีกแน่นอนที่ปะทิวเพราะว่ามีที่เที่ยวเยอะมากนะปาเนาะ
ใช่ ใช่เพราะว่าปะทิวอะครับผมเล็งไว้ก็คือมีสามที่ครับก็จะมีสะพานหินกบครับแล้วก็หาดทุ่งหาดทุ่งมอแล่นแล้วก็เขาทุ่งยางครับผมที่ผมจะต้องมาเก็บจริงๆแล้วปะทิวเนี่ยมันจะต้องมีสามที่ที่ผมจะไปแต่ว่าเต็นท์มันมีปัญหาก่อนผมโคตรเสียดายเลยแต่ก็คือเดี๋ยวเราตีเข้าเมืองเลยครับไปนอนในตัวเมืองชุมพรแล้วก็เริ่มสตาร์ทนะครับของภาคใต้เนี่ยก็คือเริ่มสตาร์ทที่ตัวเมืองชุมพรเลยนะครับตอนนี้ตุนเสบียงครับตุนข้าวตุนปลากัน
เขาทุ่งยางใช่ นะคะ แต่ว่า บอกก่อนเลยว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะมีที่นอนไหม
ใช่เพราะว่ายังไม่ได้จองโรงแรมที่ชุมพรเลยไม่รู้ว่ามันจะเต็มมันจะมีหรือจะยังไงก็วัดดวงไปเลยครับ
<laughs> ยังไม่ได้จองโรงแรม แล้วถ้าเราไม่มีที่นอนอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันไปแต่ผมขอขับรถเข้าเมืองก่อนครับผม
ไปค่ะ
ได้ที่นอนแล้วครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมเรือนทองครับแล้วก็ตรงนี้จะอยู่หลังบิ๊กซีนะครับพอดีโทรมาแล้วพี่เขาเหลือสองห้องนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวผมสองคนขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกไปลุยกันแต่เช้าเลยสำหรับชุมพรนะครับที่เที่ยวเยอะมากนะครับเดี๋ยวไปลุยกันพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนอนก่อนแล้วครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.